รู้ไหมครับเครื่องกรองแบบนี้กรองน้ำได้แต่ไม่ได้กรองเชื้อโรคอยากรู้เดี๋ยวพี่บูมจัดให้ครับ ใช่แล้วครับเครื่องกรองพวกนี้จะเป็นการกรองสารละลายในน้ำอย่างสนิมหินปูนหรือว่ากลิ่นต่างๆแต่บางคนเนี่ยใช้น้ำคลองน้ำบ่อซึ่งบางทีจะมีจุลินทรีย์หรือเชื้อโรคอยู่ในน้ำครับ น้ำบาดาลที่เขาว่ากันว่าสะอาดก็ยังมีเชื้อ H. pylori นะซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งกระเพาะอาหารด้วย วิธีการคือผมจะซื้อคลอรีนก้อนแบบนี้ครับ เอาน้ำบาดาลขึ้นมาเก็บในถังพักก่อนแล้วเติมคลอรีนลงไป แต่ถ้าใส่คลอรีนเยอะเกินไปบางคนอาจจะแพ้ได้ ผมจึงใช้วิธีใส่คลอรีนไว้ในถังเก็บน้ำและหลังจากนั้นจึงผ่านเครื่องกรองครับ การใช้น้ำบาดาลควรจะพักน้ำก่อนเพื่อประสิทธิภาพในการกรองน้ำที่ดี ส่วนถังกรองพวกนี้ผมใส่คาร์บอนไว้ด้วยครับเพื่อกำจัดคลอรีน สารกรองคาร์บอนจะช่วยลดคลอรีนและทำให้น้ำในบ้านของเราสะอาดและปลอดภัยมากขึ้นครับ ถังกรองน้ำสารกรองและคลอรีนเป็นก้อนๆผมใส่ตะกร้าไว้ให้แล้วนะกดไปสั่งจากตรงนี้ได้เลย